อีสานเราก็ปกติก็จะเป็นเมืองที่ค่อนข้างจะขาดน้ำดื่มน้ำใช้ บางฤดูก็ค่อนข้าง ลำบาก มีบางปีที่ จะประสบปัญหาเรื่องของน้ำดื่มน้ำใช้ ประสบการณ์บางช่วงก็เคยมีโอกาสที่น้ำไม่พอใช้ทั้งอุปโภคบริโภค นะครับ การหาน้ำดื่มก็ภาคหลังมาก็ต้องใช้ น้ำขวดน้ำถัง ซึ่งเมื่อก่อนนี้ก็จะอยู่ห่างไกล บางช่วงอาจจะ ส่งไม่ทันบ้างอะไรบ้าง ก็มีความรู้สึกว่าอยากหาวิธีการผลิตน้ำดื่มที่มีคุณภาพดีๆมาใช้สำหรับ ในส่วนของชุมชนเองในส่วนของตัวเองตลอดจนหมู่บ้านข้างเคียง ก็เลยคิดขึ้นมาแล้วก็ลองหาวิธีการทั้งลูกๆทั้งครอบครัวช่วยกันคิดหาวิธีการว่า เราอยากมีโรงงานน้ำดีๆ น้ำที่ดีน้ำที่มีคุณภาพสะอาดรสชาติดีมีคุณค่า ก็เลยได้ร่วมคิดนะครับแล้วก็ตั้งเป็นโรงผลิตน้ำดื่มขึ้นมานะครับสำหรับพื้นที่แถวนี้เดิมก็เป็นที่นาของตายายนะครับก็ประกอบอาชีพทำนากันแต่ว่า คนแก่คนเฒ่าเคยเล่าให้ฟังว่าพื้นที่แถวนี้จะเป็นแหล่งน้ำเป็นน้ำดื่มเป็นบ่อน้ำดื่มธรรมชาติ ที่รสชาติดีนะครับในหมู่บ้านหมู่บ้านแถวนี้เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ มันก็จะมาตักน้ำดื่มที่นี่ซึ่งเป็นบ่อธรรมชาตินะครับเมื่อยุคก่อนก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับ ที่ตัดสินใจลงทำที่นี่เพราะว่า ทำเลที่นี่ค่อนข้างจะดีนะครับ เป็นทำเลที่ค่อนข้างจะเหมาะนะครับ รอบด้านก็จะเป็นธรรมชาติเป็นแหล่งที่สะอาด เราก็ผ่านขั้นตอนในการดำเนินมาตั้งแต่เรื่องการขออนุญาต เจาะน้ำบาดาล น้ำก็ดี นะครับ เราใส่ใจในเรื่องของเครื่องจักรในเรื่องของการผลิตนะครับผู้ที่มาดูแลในเรื่องของการผลิตเครื่องจักรเราคัดเลือกเครื่องจักรที่มีคุณภาพ นะครับใส่ใจเรื่องของคุณภาพในเรื่องของความสะอาดในเรื่องของคุณค่าที่ผู้บริโภคจะได้รับนะครับก็โชคดีที่ทีมงานมาดูแลเป็นอย่างดีนะครับ โรงงานของเราตอนนี้ก็ถือว่าเราผ่านการ ตรวจจากสาธารณสุขจังหวัดแล้วนะครับในเรื่องของการ ตรวจที่ประกอบการนะครับได้รับการรับรองแล้วแล้วก็ในส่วนของคุณภาพน้ำก็ได้รับการตรวจจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับเพราะงั้นเชื่อใจได้ว่าน้ำของเราเป็นน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์น่าดื่มเป็นน้ำที่มีคุณภาพครับ ที่มาของชื่อน้ำดื่มมีชีวานะครับก็ เราก็คุยกันในลูกหลานว่าเออชื่อน้ำเราจะเอาชื่ออะไรดีนะครับก็มาคิดกันว่าเออมีชีวามีชีวาก็คือเหมือน คนที่มีชีวิตชีวา คนที่กระฉับกระเฉง ถ้าคนโบราณจริงๆก็จะ ดูกันว่าเออใครที่หงอยๆเหงาๆเราก็จะบอกเออไม่มีชีวิตชีวาเลยนะครับ นี่คือที่มาของคำว่ามีชีวา ดื่มแล้วมีชีวิตมีชีวา สดชื่นแจ่มใส ก็ยังไงขอฝากเรื่องของน้ำดื่มมีชีวานะครับ ที่จะทำให้ท่านสดชื่นมีชีวิตชีวา น้ำดื่มที่มีคุณค่า น้ำดื่มที่ดื่มแล้วสดชื่น มีชีวิตชีวา น้ำดื่มมีชีวา พบกันเร็วๆนี้ครับ